สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละประเด็นกับดิฉันเปมิกาบัวแฝงค่ะหลังจากเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีการตัดสินยกคำร้องค่ะจึงทำให้มีกลุ่มอิสระบางกลุ่มนะคะอย่างกลุ่มนิติราษฎร์ค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็มีข้อเสนอแนะนะคะทางการกฎหมายว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการตัดสินจริงหรือไม่นะคะและวันนี้นะคะเราจะนำภาพและเสียงการเสวนาของรองศาสตราจารย์วรเจตน์ ภาคีรัตน์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนรายละเอียดและเนื้อหาจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นเราไปติดตามรับชมกันค่ะ
ผมคิดว่าผมจะใช้เวลาสัก ครู่ใหญ่ๆนะอาจจะนานสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับอธิบายถึงสาเหตุที่คณะนิติราษฎร์นั้นเสนอ ให้มีการยุบเลิกหรือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็จัดตั้งองค์กรที่เราเรียกว่าคณะตุลาการพิทักษ์ระบอบรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่นะฮะ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยเราคงไม่ได้คิดว่าจะต้องยกเลิกศาลเลยนะฮะความจริงเนี่ย การที่นำมาสู่ข้อเสนอในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันมาหลายครั้งนะครับแล้วเราก็เห็นว่าวันนี้น่าจะได้เวลาแล้วที่เราต้องพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะฮะแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับ เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยนะฮะรัฐบาลก็บอกว่าต้องมีการส่งเรื่องนะครับปรึกษาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปจะเดินหน้าลงมติในวาระ3ได้หรือไม่อย่างไรนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะฮะผมอธิบายที่มาที่ไปอย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้ลองวิเคราะห์คำวินิจฉัยเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับแล้วผมไม่อยากจะให้สิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยไปกับท่านทั้งหลายนั้นจำกัดอยู่แต่ในห้องนี้เท่านั้นนะครับอยากให้ท่านตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ไปอธิบายให้คนอื่นๆเนี่ยได้ฟังนะครับเขาจะได้เข้าใจเหตุผลที่คณะนิติราษฎร์นั้นเสนอแบบนี้นะครับ ท่านคงทราบใช่ไหมครับว่า เมื่อมีตอนมีการเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับพรรค เพื่อไทยเนี่ยได้เสนอนะครับนโยบายอันหนึ่งคือการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะ โดยการที่จะให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทั้งฉบับนะครับความจริงเนี่ยการพูดถึงเรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อมีพรรคเพื่อไทยนะฮะมันเกิดขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่มีการให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าจะรับรัฐธรรมนูญปี 2550 หรือไม่นะฮะหลังจากที่มีการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 49 นะฮะ ท่านผู้ที่มีส่วนร่วมเนี่ยนะครับในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็บอกว่าให้รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปก่อนนะครับแล้วเมื่อรับไปแล้วเนี่ยเมื่อมีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยต่อไปประชาชน 50,000 ชื่อเข้าชื่อเสนอแก้ได้นะครับหรือรัฐบาลเสนอแก้ได้แล้วการแก้นั้นก็ทำได้ง่ายนะครับโดยการมีการเพิ่มเติมนะครับความในรัฐธรรมนูญเพื่อจัดให้มีสสรขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วเพื่อนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนะครับซึ่งหลังจากที่ผ่านไปหลายปีเนี่ยนะครับก็เกิดกระบวนการในการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมก็คือการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะเพื่อเปิดทางให้มีสสรขึ้นมาแล้วก็ไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับนะครับ ผมเรียนท่านให้อย่างนี้นะครับว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้บังคับอยู่ 250 นั้นเนี่ยมันมีบทบัญญัติมาตราหนึ่งคือมาตรา 291 นะฮะมาตรานี้พูดถึงเรื่องของกระบวนการหรือวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญว่าต้องทำอย่างไรนะฮะซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ทำอยู่นะครับในเวลานี้แล้วก็ผ่านไป2วาระ เพียงแต่ว่าการแก้ไขที่กำลังทำอยู่นั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการแก้ไขรายมาตรานะฮะแต่เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมเพิ่มความในหมวดหนึ่งขึ้นมานะฮะก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้จะแทรกเข้าไปนะฮะหมายความว่าถ้าเกิดรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญที่เสนออยู่เนี่ยนะฮะได้มีการลงมติในวาระ3แล้วเนี่ยมันจะมีการเพิ่มความในหมวดหมวดหนึ่งนะฮะเรียกว่าหมวดว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาทั้งฉบับนะฮะ ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้คำตอบก็คือการแก้ไขเป็นรายมาตรานั้นเนี่ยนะครับมันยุ่งยากในแง่ของการเปลี่ยนนะครับในเรื่องของโครงสร้างขององค์กรที่ใช้อำนาจในทางการเมืองนะฮะถ้าแก้ไขมาตราหนึ่งเนี่ยครับก็จะไปทบกับมาตราอื่นๆนะฮะแล้วก็จะเป็นเรื่องที่มันยังเชื่อมโยงกลับไปหารัฐประหารปี 2549 อีกด้วยนะฮะถึงแม้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านการออกเสียงประชามติมาก็ตามนะเพราะฉะนั้นกระบวนการในการยกร่างใหม่เนี่ยจึงเป็นสิ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมเพราะทำตามกระบวนการตามมาตรา 291 นะฮะสสรที่จะทำกันขึ้นมาใหม่นั้นเนี่ยนะครับไม่ได้มีอำนาจในการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเลยนะฮะสสรเนี่ยจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนบวกกับผู้ทรงคุณวุฒินะฮะแล้วมีหน้าที่ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะเอาไปให้ประชาชนออกเสียงประชามตินะฮะเพื่อถามประชาชนว่าระหว่างรัฐธรรมนูญปี 2550 กับรัฐธรรมนูญที่ทำขึ้นใหม่นั้นเนี่ย จะเอาฉบับไหนถูกไหมฮะรัฐธรรมนูญที่ทำขึ้นใหม่นี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าสสรเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างองค์กรในทางรัฐธรรมนูญเช่น เลิกศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะไม่มีอีกต่อไปอาจจะเอาอำนาจอันนี้ไปให้กับศาลอื่นเป็นคนใช้หรือตั้งองค์กรอื่นมาใช้อำนาจนี้แทนมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างปรับเปลี่ยนองค์กรอิสระปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับรัฐสภานะฮะเพิ่มหมวดว่าด้วยการลบล้างผลพวงของการทำรัฐประหารลงไปอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ว่าประเด็นที่ผมจะบอกกับท่านก็คือว่าสสรนั้นเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจประกาศใช้รัฐธรรมนูญนะฮะ เมื่อร่างเสร็จต้องเอาไปให้ประชาชนออกเสียงประชามตินะครับและในระหว่างที่ร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับรัฐสภาเนี่ยซึ่งทรงอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยก็สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ถ้ามีความจำเป็นต้องแก้ไขหมายความว่าสสรไม่ได้มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย ตรงนี้ท่านเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านวาระ3เนี่ยผลคืออะไรฮะผลคือว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าทำเป็นรายมาตราเนี่ยยังอำนาจยังอยู่ที่รัฐสภาเหมือนเดิม แต่ว่าสสรจะมีอำนาจในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับซึ่งยังไม่เกิดผลอะไรนอกจากเอาให้ประชาชนออกเสียงประชามติคู่กันไปแบบนี้ถูกไหมฮะทีนี้พอมันผ่านวาระ2เนี่ยนะครับก็มีคนไปยื่นอย่างที่ท่านได้ทราบกันใช่ไหมฮะเขาไปยื่นตามมาตรา 68 ซึ่งมาตรา 68 นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการร้องว่า มีการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อเป็นการล้มล้างการปกครองนะฮะ68 เป็นแบบนี้ก็คือถ้าเกิดมีบุคคลมีพรรคการเมืองเนี่ยใช้สิทธิและเสรีภาพล้มล้างการปกครองเนี่ยนะฮะก็บุคคลที่ทราบมีทราบเรื่องดังกล่าวก็ไปยื่นเรื่องต่ออัยการใช่ไหมให้อัยการตรวจสอบมีมูลไหมแล้วอัยการก็ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ปรากฏว่ากรณีนี้มีการไปยื่นตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยไม่ผ่านอัยการศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่องไปพิจารณาใช่ไหมครับแล้วก็วินิจฉัยมาในวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะคำวินิจฉัยบอกกับเราอย่างนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าศาลมีอำนาจที่รับเรื่องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยเองนะครับในประเด็นที่1นะฮะ ประเด็นที่2เนี่ยบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้นเนี่ยนะครับควรจะต้องไปทำประชามติ และประเด็นที่3บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่มีผลเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองนี่คือผลคำวินิจฉัยถูกไหมฮะโปรดสังเกตนะครับในคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยไม่มีที่ไหนเลยเขียนเอาไว้นะครับว่าห้ามรัฐสภานั้นเนี่ยเดินหน้าลงมติในวาระที่3ถ้าท่านไปฟังคำวินิจฉัยนะครับศาลไม่ได้บอกเลยนะฮะศาลบอกแต่เพียงว่าเรื่องนี้ควรจะเอาไปทำประชามติก่อนที่มีการแก้ไขทั้งฉบับคล้ายๆกับเป็นเสมือนกับคำแนะนำ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไปติดตามข่าวดูท่านพบว่ามีตุลาการท่านหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งถอนตัวไม่เข้าร่วมการพิจารณาคดีนี้เนี่ยบอกว่า ถ้านะครับรัฐสภาเดินหน้าลงมติวาระ3เนี่ยก็รับผิดชอบเอาเองว่าจะผิดมาตรา68หรือไม่ ผมถามว่าแล้วตกลงเนี่ยจะให้ทำอะไร เวลาที่ศาลวินิจฉัยมาแล้วเนี่ยนะครับมันต้องมีความชัดเจนกับทุกคนที่เกี่ยวข้องถูกไหมฮะว่าตกลงเนี่ยคุณจะให้ทำอะไร ซึ่งศาลก็ไม่ได้บอกฮะศาลบอกว่าควรจะไปทำประชามติแล้วถ้าเกิดไม่ทำล่ะครับ ถามว่าถ้าไม่ทำประชามติเนี่ยถือเป็นการล้มล้างการปกครองหรือในคำวินิจฉัยก็ไม่ได้พูดเช่นนั้นเลยครับ ทีนี้คำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีสิ่งที่ผมเห็นว่าเป็นข้อบกพร่องนะครับในทางกฎหมายอยู่หลายประการด้วยกันนะฮะในทัศนะของผมนะฮะ ประการแรกนะครับก็คือเรื่องของการรับคดีไว้พิจารณา หลายคนเนี่ยนะครับบอกว่าเรื่องนี้นะครับมันควรต้องผ่านอัยการก่อนนะฮะแล้วตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ศาลก็บอกว่าเรื่องนี้ศาลใช้อำนาจป้องกันล่วงหน้าแล้วก็พยายามบอกว่า อันเนี้ยเป็นการขยายสิทธิให้กับราษฎรผู้จะฟ้องคดีต่อศาลนะฮะ พยายามอ้างเรื่องการขยายสิทธินะฮะคำตอบคือจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านดูทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับการที่ศาลรับคดีไว้พิจารณาเนี่ยมันไม่ใช่การขยายสิทธิ์ให้กับราษฎรฮะแต่เป็นการขยายอำนาจของตัวศาลรัฐธรรมนูญออกไป นะฮะ ถามว่าขยายไปทำอะไรนะฮะคำตอบก็คือขยายอำนาจเข้าไปควบคุมกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยซึ่งเป็นตัวก่อตั้งอำนาจให้กับศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจกับศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้นะครับพูดง่ายๆคือการขยายอำนาจออกไปอย่างนี้จึงเป็นการกระทำที่ในความเห็นของผมนั้นเนี่ยนะครับไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะฮะ ประเด็นสำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะครับที่ไม่ปรากฏในคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับก็คือว่า ในคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยนะครับศาลไม่ได้พูดตรงไหนเลยว่าการกระทำของรัฐสภานั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพของบุคคลหรือพรรคการเมืองตามความในมาตรา 68 อย่างไรถูกไหมฮะคือการยื่นเรื่องตามมาตรา 68 เนี่ยตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะครับไปพุ่งเป้าที่ว่าต้องผ่านอัยการหรือไม่ผ่านอัยการความจริงมันต้องผ่านอัยการแน่ๆแต่ศาลก็บอกไม่ต้องผ่านก็เรื่องของศาลนะฮะ ถูกไหมฮะเรื่องของศาลแต่ว่าประเด็นก็คือว่านะฮะสิ่งสำคัญอันนึงก็คือ 68 นั้นเนี่ยบอกว่าการจะยื่นเรื่องได้เนี่ยต้องเป็นเรื่องการใช้สิทธิและเสรีภาพของบุคคลหรือพรรคการเมืองผมถามว่าการที่รัฐสภาเนี่ยดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพของบุคคลหรือพรรคการเมืองตรงไหน ไม่มีเลยฮะนี่เป็นการทำหน้าที่นะฮะทำหน้าที่ตามอำนาจที่รัฐธรรมนูญให้เอาไว้กับรัฐสภา ถ้าศาลตีความว่าการทำหน้าที่ขององค์กรของรัฐนั้นเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพของบุคคลหรือพรรคการเมืองนะฮะดังที่ทำในคำวินิจฉัยนี้ผลจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรายอมรับในคำวินิจฉัยนี้นะครับผลต่อไปข้างหน้าก็คือว่าต่อไปนี้นะครับองค์กรของรัฐกระทำการอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีบุคคลไปยื่นเรื่องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญนะฮะตามมาตรา 68 แล้วศาลก็อาจจะใช้อำนาจนะครับตามมาตรา 68 นั้นเนี่ยเข้ามาสั่งระงับการกระทำหรือเสนอแนะให้กระทำนั่นกระทำนี่ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของศาล นะครับ ถูกไหมครับ แต่ศาลเนี่ยนะครับกลับเอาประเด็นนี้ไปไว้เป็นประเด็นที่3ครับแล้วตั้งประเด็นที่2เข้ามาแทรกกลางคือตั้งประเด็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 นั้นเนี่ยนะครับที่ทำทั้งฉบับเนี่ยมันทำได้หรือไม่ได้อย่างไรถูกไหมครับซึ่งมันการตั้งประเด็นเนี่ยนะครับมันไม่มีเหตุผลและมีตรรกะเพียงพอคือถ้าเกิดเริ่มตั้งว่าอยู่ในอำนาจหรือไม่อยู่ในอำนาจเนี่ยประเด็นถัดไปคือต้องวินิจฉัยการกระทำของคนที่ถูกร้องว่าเขาล้มล้างหรือไม่ล้มล้างถ้าบอกไม่ล้มล้างก็จบครับไม่มีอะไรต้องทำต่ออีกไม่ล้มล้างก็คือเขาก็สามารถแก้ไขวาระ3ได้ครับ ท่านเข้าใจประเด็นที่ผมพูดนะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มันง่ายๆคือผมว่าคนไม่ต้องเรียนกฎหมายก็เข้าใจอ่ะมันเป็นคือขอเป็นบุคคลซึ่งเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะธรรมดาเนี่ยรู้อยู่แล้วฮะว่า พอผ่านเรื่องเขตอำนาจปุ๊บก็ต้องวินิจฉัยการกระทำเมื่อการกระทำมันไม่เป็นการล้มล้างก็จบครับ แต่ถามว่าทำไมศาลถึงตั้งประเด็นแล้วทำแบบนี้ฮะ ผมคิดว่าในด้านหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจนะครับที่จะวินิจฉัยเรียกว่าห้ามการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เพราะถ้าเกิดแน่ใจตัวเองมีอำนาจเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าไอ้เนี่ยนะครับมันทำไม่ได้ หรือมันเป็นการล้มล้างตาม 68 ถูกไหมฮะต้องสั่งยุบพรรคหรือจะตัดสิทธิ์อะไรก็ว่าไปถูกไหมฮะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ประหลาดมากๆว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะจะมีผลเท่ากับเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือล้มล้างการปกครองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะฮะดูจากร่างแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประหลาดอันเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้ประเด็นที่2ที่มาคั่นกลางนั้นเนี่ยนะครับศาลจึงทำคำวินิจฉัยในรูปที่เป็นความเห็นทางกฎหมายไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยซึ่งก่อให้เกิดผลผูกพันกับองค์กรของรัฐ จึงมีคนมาบอกว่าโอเคคุณจะลงมติวาระ3เนี่ยนะครับคุณก็ลงไปแต่คุณต้องไปรับผิดชอบตามมาตรา68เองผมถามว่าเขารับผิดชอบยังไงก็เมื่อศาลบอกเองนะครับว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ล้มล้าง ถูกไหมฮะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าในประเทศนี้เนี่ยอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้อะนะครับ มันเป็นอย่างนี้ แต่ในความเห็นผมเนี่ยแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับศาลจะวินิจฉัยมาแบบนี้เนี่ยนะฮะศาลก็บอกแล้วมันไม่มีการล้มล้างแล้วจะกลัวอะไรครับ แล้วสมมุตินะฮะเอาอย่างที่มีคนบอกเนี่ยนะครับเหมือนกับมีฝ่ายค้านบางคนเนี่ยบอกว่าตอนนี้วาระสามเนี่ยต้องตกไปนะฮะเพราะเหตุว่าศาลวินิจฉัยแล้วผมถามว่าวินิจฉัยตรงไหน อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่ดูความในมาตรา68เนี่ยมาตรา68เนี่ยนะครับมันถูกเขียนขึ้นเนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยการเขียนมาตรา68ก็เป็นปัญหานะฮะแต่ต่อให้ถือตามความในลายลักษณ์อักษรเนี่ยอำนาจของศาลเนี่ยนะครับเวลาที่ศาลใช้เนี่ยศาลต้องสั่งระงับการกระทำใช่ไหมฮะ